เนี่ยบอกว่าเปรี้ยวไม่เปรี้ยว
เออ
เด็กศิลป์เด็กศิลป์ ใครบอกไม่เปรี้ยวโคตรเปรี้ยวเลย
อ่านเนี่ย
อะไร
กูเหี้ยอะไร
อะไร
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็วันนี้เรามาเล่นกันสนุกเหมือนเดิมนะครับอย่างที่เราบอกไปว่าตอนนี้คือคลิปเนี่ยมันมันย้ายมาอยู่ที่ช่อง
สวัสดีครับ
Edwin Official แล้วไม่ต้องตกใจไม่ต้องแปลกหูแปลกตาไปนะย้ายมาแล้วตรงนี้เราจะทำให้มันเป็นรายการไปเลยแต่ว่าชื่อรายการแหละมันยังคิดไม่ออก
ใช่
ฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวให้เป็นเหมือน fanpage fanpage พวกเราเป็นแบบเออเออ
คอมเมนต์กันมาคอมเมนต์กันมานะครับต้องมีข้อแม้เนี่ยคือต้องให้เข้ากับพวกผมด้วยนะหรือว่าอะไรก็ตามที่บ่งบอกถึงตัวพวกเรา
อืม เข้ากับชื่อรายการที่เราทำก็ได้
อ่าใช่ขอแบบว่าสาระนะสาระเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าอันไหนถูกใจพวกผมแล้วก็ได้รับกระแสดีที่สุดเสียงโหวตดีที่สุด
อ่าสาระ อ่า อืม
มีเงินรางวัลให้สามพันบาทแล้วกัน
ได้ อืมเราจะแคปชื่อเลยนะแล้วก็เดี๋ยวไปโพสต์ตามหาใน fanpage และแท็กออเราเลย
อ่า อ่าแคปชื่อมาเลย ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เกมที่จะมาเล่น
ก็วันนี้เกมที่เราจะเล่นนะครับเราจะเล่นวาดรูปทายกันวิธีการเล่นง่ายๆเลยคือเราจะสุ่มทีมกันจับทีมกันจะมีทีมหนึ่งมีสามคนทีมหนึ่งมีสองคนนะครับเราจะวาดกันจะมีคนวาดหนึ่งคนไอทีมที่มีคนน้อยกว่าก็ต้องทายไอทีมที่มีคนเยอะกว่าก็อย่างมากก็บวกแค่สองคนไม่ต่างกันมีโอกาสตอบทีมละสามครั้ง
อ่า สุ่มไหมสรุปสุ่มไหมสุ่มทีมไหมอ่าก็คือสลับทีมกันไปเรื่อยๆอ่า
สุ่มสุ่มสุ่มแล้วสุ่ม ใช่ทุกๆหนึ่งคำใบ้เราจะสลับคนออกไปวาดถ้าเกิดทายผิดหรือไอ้ที่คนวาดอะมันวาดไม่ดีทำให้คนทายแม่งทายไม่ได้คนวาดแดง แค่นั้นง่ายๆเลย
กินอะไรกินอะไร
กินมะดันมะดันเลยครับมะดัน
ไม่เคยกินนะจริงไม่เคยกิน
เออมันเป็นแบบเปรี้ยวๆถ้ากินแล้วใครทำหน้าเปรี้ยว
คือคิ้วกระตุกหรืออะไรกระตุกหรือปุ๊บปุ๊บคือเปรี้ยวคือโดนเลยโดนเลย
อ่าโดนเลยเปรี้ยวเลยโดนเลย
คือใครออกใครออกอาการนี่คือโดนเลยปั่นจิ้งหรีดกี่ที
อ่า ไปที่สิบที
ไหนปั่นจิ้งหรีดยังไง แขกรับเชิญ
ใจเย็นก่อน
ไอ้โชว์ต้องโชว์เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าปั่นปั่นจิ้งหรีดทีนึงว่าเป็นไง
แค่ ให้ดูว่าปั่นยังไงอ่า เราสิบทีไม่ต้องต้องสองทีพอเออห้าทีห้าที
อ่ะสิบทีอ่ะห้าห้าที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 
ไม่แล้วก็แล้วก็ต้องต้องเดินไปนั่งให้ให้เขาดูนะ
ต้องเดินต้องเดินไปนั่งเก้าอี้ด้วยนะ
ปั่นที่นี่เสร็จปุ๊บเดินกลับมานั่งที่แบบ
อ่านี่คือบทลงโทษบทลงโทษ
บทลงโทษเราห้าทีเริ่มเลยอ่ะหนึ่งหนึ่ง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะถึงสองเฮ้ย
หนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวก็
เฮ้ยไม่เบาไม่เบา
เฮ้ย acting เหรอ
ไม่เบาไม่
มึงไปก่อนไม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาดีๆอย่าแกล้งสามทีสามทีเดี๋ยวนับให้สามทีอ่ะไหนหันหน้ามือนับหนึ่งวนมา
เบา อ่าสามทีสามที ไอเดี๋ยวชอบแดกชอบแดกเหล้าขาวเดี๋ยวเมา
อ่ะเดี๋ยวเลยนับ
ลองมึงต้องลอง
ตลอดเลย
อันนี้
อ่า
ก่อน
ดีดีอันเนี้ยอันนี้หนึ่งละ
หนึ่งอ่ะ อ่าวนมารับหนึ่งอ่ะสอง
อ่าสองอ่า
สามอ่ะเดินไปกับที่
นาทีนาที
ไม่ไม่เมานะ
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ยอ่าแค่นั้นแต่ถ้าเกิดเดินกลับมานั่งที่ไม่ได้ล้มเมื่อไหร่
อันนี้บทลงโทษ
ต้องปรับใหม่
เราปั่นให้ปั่นใหม่ลดจากจำนวนเดิมทีละสองทีละสองลดไปเลย
จนกว่าจะนั่งได้
จนกว่าจะเดินกลับมานั่งได้
โอเคกูจะรอดูพวกมึงโดนอย่างนี้
โหดโหด มางั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเริ่มเลยโอเคมาเราได้อุปกรณ์มาแล้วนะครับก็คือสมุดวาดรูปมาแล้วแล้วก็ปากกาเมจิกในการใช้วาดเราก็จะใช้วิธีการส่งไอ้กอคุยเรือ
เอามือนี้ อ่าเอามามาเอามา
เออกอคุยเรือก่อนเลยกูคู่มาสามคน
เดี๋ยวกูวาดให้
เฮ้ยพี่ว่าเอง
โอเคเราเสริมให้คือทีมงานให้เวลาวาดแค่สิบวิ
ต้องให้เห็นนี่ก่อนหรือว่าทอยขึ้นเองก็เป็นยาดมหรือว่าทอยขึ้นเองก็เป็นยาดม
ใช่ขึ้นเอง
อะไร
สามสองหนึ่งเริ่ม
โอเคโจทย์นี้โจทย์นี้คือกี่พยางค์นะสามพยางค์
สามพยางค์
โอเคให้เวลาว่างแค่สิบวิระบายด้วย เออของว่าเนี่ยมันอยู่ที่ไหวพริบและปฏิภาณไว้น้อง
หมดเวลา
เย็นไหม
อายุเลยหยุดเลยเอาหันไปดิหันไปดิหันไปดิ
อะไรอ่ะ
ไม่
ที่ที่มันที่มันเป็นสาม
สามพยางค์เหรอ
เฮ้ยที่มันเป็นเม็ดๆแล้วแบบ
ดูโลโก้ดีดูโลโก้แล้วค่อยมองที่กูว่าดูดูโลโก้ดูที่โลโก้
ตอบตอบยารักษา
โอ้โห ไอ้ไก่เทียมไอ้เรื่อง
มีคำว่ายายาอะไรยาอะไรคิดดีๆ
แล้ว
มาถูกทางแล้วยาอะไร
ยาแก้ไอ
ทำไมอ่ะเฮ้ยไม่เคยกินเหรอยาเม็ดอ่ะมันมีเขียนทำไมอ่ะ
ใช่
โอ้โห ดูด้วย
เอเอซาร่าไอ้สัตว์
ไหน
เอ้ากูคิดว่ามึงจะว่ากูมันคือคำว่าสา
โอ้ เฮ้ยของจริงดูเรือมึงเรื่องสุดยอด
ไม่จินตนาการมันต้องล้ำเลิศอยู่แล้ว
กูเข้าใจว่ามึงอาจจะไม่กูอ๋อไอ้นั้นดูดีดูดีอ๋อคือสาอันนี้คือสาอันนี้คืออันนี้คือเหมือนตาบอกว่ายาฮะยารักษา
ไม่ใช่ควายควาย กูจะมีหัวใจถูกไหมแต่อันเนี้ยเราอ่ะเจอทุกวันใน จี ที เอ
อ่า
โลโก้โรงพยาบาลอ่ะ
อ่า
เนี่ยคือกูให้มึงดูนี่ก่อนโลโก้โรงพยาบาลปุ๊บอ่าเมื่อกี้มึงคิดแล้วยา
อ่ายายา
ซาร่าเพื่อน
เอ้ากูคิดยารักษาเดี๋ยวไม่เขียนว่าซาร่าอะไรเหี้ย
เขียนไม่ได้
อะไรครับนู่นครับนู่นครับบทลงโทษ
เอามาลงโทษนะมึงนะ
เฮ้ยน่าน่าจะออกไหม
ไปเป็นเองนะ
เปรี้ยวเออไม่เปรี้ยวหรอกของเนี่ยทำอะไรมันไม่ได้หรอกง่ายเดี๋ยวเปรี้ยวเลยตาแข็งๆ
เฮ้ย คิดว่าตกเมื่อกี้คิดว่าตกคิดว่าตก
เอ็แม่ไม่มีก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมึงบอกไอ้คิดว่าตกนะ
ดูในกล้องเปล่าดูในกล้องได้เปล่า
ไม่คิดว่าตกคิดว่าตกเมื่อกี้เห็นเห็น
กระตุกที่อะไรอ่ะ
กระตุกเห็นเห็นอยู่
มันคือมันก็ต้องกระตุกไปสัตว์
ตากล้องคิดว่าตกไหม
ง่ายเดี๋ยวเปรี้ยวเลยตาแข็งๆ
เฮ้ยอ่ะเรียบร้อยไปไม่ได้ดิ
กูเก็บอาการ
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอให้
ไม่เป็นไรไม่กิน
หมุนหัวไปทางกูนับเป็นหนึ่งนะอ่าเริ่มเลยพักหนึ่ง สิบกลับมา เฮ้ย เฮ้ยเคน
เฮ้ยกูไหวเพื่อน
และทีมเดิมสับ
อ่ะไปไปเดินไปบ้าน
สามสองหนึ่งเริ่มครับ
เอาเลยจับเวลากูไว้ใจในการวาดรูปเว้ย เชี่ยเทนแหละแม่งสัตว์แม่งวาดได้กูคิดเยอะ
อุ้ยสัตว์
นิดเดียวนะ
นิดเดียวไม่เป็นไร
เออ
หมดเวลา
กี่พยางค์กี่พยางค์กี่พยางค์สองสองสองพยางค์
ไป
ไอ้ชิบมันเปลี่ยน
ได้ละ
ที่ผมปวดวะ
โชว์โชว์โชว์ผลงาน
ไอ้ควายความมั่นใจไม่มี
เอาเจ้าผลงานดิ
ไม่เดี๋ยวเราว่า
ไอ้ยังไม่ดูอ่ะกลับมาหน้าที่กลับมาหน้าที่กลับมาหน้าที่มึงกลับมาหน้าที่อ่ะ
ปิดก่อน
หนึ่งสองสามปั๊บโอ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
ตอบตอบก่อนสิงโต
ผิด
หมีขาว
ผิดเหลืออีกคนละสองคำตอบ
ตอบคิงคอง ถูกป่ะ เอาไอ้เหี้ยมึงว่าดิเอ้ามีขนสิงโตไม่ใช่ให้กูตอบอะไรอ่ะมีขาวถามจริงมึงคิดได้ไงเหี้ยอะไรเนี่ย
แพนด้าอยู่แล้ว
ไม่กูถามจริงมึงคิดได้ไงหมีขาวคิดได้ไงมึงร้องด้วยครับ
ไม่ใช่ มึงมันจะเป็นต้องวัดทั้งตัวก็ได้ เอาลักษณะเด่นๆมาสิ
แต่อย่างเฮ้ยถึงก็ต้องเข้าคนวาดดิ
คนวาดโดน
คนวาดโดนเรียบร้อย
คนวาดกิน
ต้องห้ามออกอาการด้วย
เออจับได้เลยไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยว
แกบอกแล้วไม่เปรี้ยว
จริงวะ
ความเปรี้ยวทำเพี้ยอะไรแม่งไม่ได้จริง
ผมอ่ะ
ไม่ขมดิกินที่เลยเนี่ย
กินเม็ดด้วย
แดก
มึงเคี้ยวไปทำไมอ่ะ
แดกอันเดียวกูเด็กอ่ะโอเคเดี๋ยวว่าทีมตอนนี้เราจะสลับทีมหนึ่งรอบเพราะว่าเนื่องจากว่าคนในทีมเริ่มโดนกันเยอะแล้วเราจะสลับ
อ่ะทีนี้ให้ให้ให้คนโดนมาก่อนเลยคนแรกมาอยู่ที่ผม
อาลีไปอยู่ทีมหัวเห็ดแล้วก็ด็อกเตอร์อยู่สองคน
อ่าผมยังไม่เคยวาด
เออไหวๆเวงเพื่อนแค่นั้นน่ะ
เฮ้ยสู้มึงสองรอบไปทุกรอบ
มา ลุยเลย
จ้ะมา
สามสองหนึ่งเริ่ม
จะมีคำว่าหัว
การว่ามันเหมือนคล้ายๆกันเลยเว้ย
สี่เหลี่ยมนะ
เมื่อกี้ มันมีหัว
หมดเวลา
ขีดแล้วไม่ขีด
อ่าโชว์ผลงานก่อน
สามพยางค์
เฮ้ยเดี๋ยว
อ้าวลืมโชว์ลืมโชว์ อ่ะ สามพยางค์ใครตอบก่อนนี่นี่โชว์แล้ว
สาวยามเพื่อนมันตกในตัวมาอยู่แล้ว
เออ
เฮ้ยกูตอบ
อ่ะ
ผมเช็ดเท้า
โอ้ยโดนแล้วโดนโดน
เปรี้ยวนะเออ
รสเปรี้ยว
เอาไม่ออกได้เปล่า
รสเปรี้ยวกินนี่เลยเม็ดเลย
อืมไม่แกแล้วด้วย ทำอะไรกูไม่ได้หรอกกูบอกแล้วกูแข็ง
อ่ะทีนี้เปลี่ยน
เปลี่ยนทีมอีกรอบครับเปลี่ยนทีมอีกรอบรอบนี้ผมอยู่ทีมหัวเห็ดบ้างเพราะว่าหัวเห็ดไม่โดนแล้วก็
ทีมผมมีสามคน
มือเรือย้ายอยู่ทีมสาม
โดนโดน
มามามา
ไปเรื่อง
สามสองหนึ่งเริ่ม
หกพยางค์
เราทำได้เพื่อนเล่นแม่งเละ
หกพยางค์ หกเมืองตาหลิวเจอหลิว
เจอหลิวพ่อเจอหลิวหัวเชี่ยเนี่ย
หมดเวลา
โอ้โหไอ้เหี้ยอ่ะ เฮ้ย
อืม ศิลปะครับ หกพยางค์ใช่ไหม
ครับ
อ่ะ
เหี้ยอะไรวะ
อะไรดิ
โอ้โหเหี้ย
คือเหี้ยอะไรวะ
มีเลขห้า
อ่ะ
หกพยางค์
เป็นไง
กี่พยางค์นะหกพยางค์เหรอ
เฮ้ยขอตอบ
อ่ะ
ยาพาราเซตามอล
กูว่ามึงดูยังไงดูเป็นยา
มึงดูยังไงไม่ใช่ยาไอ้เหี้ย
มันมึง เล่นจีทีเองไม่เคยแดกเหรอที่กูว่าโคตรเหมือนเลยเนี่ย
ห้าพยางค์ ขนมปังฟาร์มเฮาส์ปะ
สองโอกาส
ขอตอบ ขนมปังสังขยา
ผิด
เอา
ตอบตอบขนมปังเนยน้ำตาล
ขนมปังตอบด้วยความมั่นใจ เขาตอบไปแล้ว
แล้วเหรอ พอแล้วเรื่องโดนเรื่องโดน
คนที่ว่าเสียงน้ำหูดัง
เอาเรื่องกินเรื่องกิน
เนี่ยบอกว่าเปรี้ยวเปรี้ยว
เด็กศิลป์เด็กศิลป์
ใครบอกไม่เปรี้ยวก็เปรี้ยวเลยผมนี่ผ่าน
ขอถามดิเลขห้าคืออะไร
ไหนเลขห้า
ขนมปังปิ้ง
นี่ขนมปัง
นี่คือควัน
ใช่ครับนี่ควัน
กูงงเลขห้าคือเหี้ยอะไรวะ
มันมันมันต้องไวสิศิลปะมันต้อง
ตอนแรกกูมองแค่รูกุญแจ เอาไปไปนี่สิบทีสิบที เริ่มหมุนนับหนึ่งนะ อ่าไป หนึ่ง
สอง
สอง สิบอ้าวไป
เฮ้ยเฮ้ยเก่งโกงเนี่ยนี่แกแกเนี่ยเออ
ได้ได้อ่ะทีนี้เปลี่ยนทีมด็อปเปอร์อยู่ทีมผมเพราะยังไม่เคยคู่กันแต่ผมไม่คนว่าเหมือนเดิมมาเลยเอาเลยมา
มามาลุย เอามา
หนึ่งพยางค์
โอ้โห เชี่ยเหมือนง่าย
สามสองหนึ่ง
มันวงกลม
จริงมันวงกลมนะ
หมดเวลา
ไปนั่งพี่
หมดเวลาเอา ดูง่ายๆเลยเนี่ยไม่แต่จริงคือมันเป็นวงกลมนะ
ไปนั่งพี่ไปนั่ง
เอามาอ่ะ
นี่ตอบได้เลยปะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เอาเลยเหรอไอ้สามทีสามทีนะไอ
จาน ก็มัน
เชี่ยไว้
เออ ไม่ตอนแรก พี่ไอ้นี่มาทำไมเนี่ย กระมังแล้วป่ะเนี่ย โอ้โหใหญ่เลยจู่จาน
บ้านตูดจานไอ้เหี้ย
ไม่หมูก็จาน
ไม่หมูก็จาน
หน้าหมูไงว่าหน้า
ไม่บอกบอกบอกพยายามเดียวมันก็รู้แล้ว
เออ
เฮ้ยเราไม่โดนแล้วอ่ะอ้าวไอ้ที่เป็นกินอีกอย่างเงี้ย
ได้ได้
เมื่อกี้บอกไม่เปรี้ยว
ตะโคกเหรอ
เฮ้ยโอ้โหรอบนี้เพิ่มจะมีคูณเหรอ
เราซ้ำไงทำไมอ่ะ
วาดไม่เก่งนะดูซัดไป
กินแบบจริงจังนะ
ไม่เปรี้ยวหรอวะว่ามันเปรี้ยวเลย
อืมไม่เปรี้ยวเลย ไม่เปรี้ยว
ว่ามันเปรี้ยว
ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
เอาอันนี้คือนี่หมดแล้วเด็กจบแล้วเด็กใช่ไหม
โอเคเราอธิบายก่อนคือเราเปลี่ยนกฎใหม่นิดนึงเพราะว่าเนื่องจากว่าไอ้ไอ้กอล์ฟมันวาดเก่งใช่ไหมให้มันเป็นคนวาด แล้วเสร็จปุ๊บว่าถ้าหลังจากเนี้ย เราจะวาดกันแบบว่าใช้วาดแค่สี่ลูก
อ่า
วัดผลเลย
อ่า
วาดสี่ลูกถ้าเกิดทายเราเราจะมีโอกาสทายคนละสองทีถ้าทายผิดก็คือโดนเลย
อ่าแต่ถ้าทายถูกก็รอด
ทายถูกรอด
แล้วเหลือคนสุดท้าย
ก็เหลือคนสุดท้ายหาคนเดียวที่โดน
โอเค
รอบนี้ถ้าเกิดมีใครโดนก็คือโดนเลยห้าอัน
เออห้าเม็ดเลยนะ
ห้าเม็ดกินเคี้ยวทั้ง
เดี๋ยวก่อนคือต้องบอกก่อนว่าไม่ต้องจำกัดเวลาว่าสักสักยี่สิบวิสามสิบวิ
ต่อคนจะมีโอกาสตอบสองครั้ง ถ้าตอบผิดก็จะถือว่าแพ้ไปเลยโดนห้าเม็ดเหมือนกัน
โอเค
สี่พยางค์นะเดี๋ยวเวลาสี่พยางค์สี่พยางค์
พยางค์
นก
เป็นสัตว์สี่พยางค์
นกจุกกู้กู้
มีในใจแล้วอะแต่ไม่รู้ว่าใช่หรอ
ไวเหลือเกินไอ้เหี้ย
ทางม้าลาย
อะไรทางม้าลาย
เขาบอกมึงโดนก่อนเลยดีกว่า
อ่ะใครดีใครได้สี่พยางค์สี่พยางค์ ยังไงก็รู้หนึ่งสองสาม สี่พยางค์
หางกระดิ่ง
ไม่ใช่แต่ถูกแล้วไม่ใช่อ่ะตอบไปถึงละ ตอบ
อนาคอนด้า
ไม่ใช่ อันนี้ไอ้ไอ้จะบอกว่างูถูกแล้ววะ
ต้องผมคืออะไรดูดิ
เฮ้ยขอตอบ
อ้าวตอบอ้าว
งูเขียวหางไหม แน่นอนแน่นอน
อนาคอนด้าพ่อตัวแค่ที่ไหน
นี่งูนี่นี่
เออ
นี่นี่
กูใส่เขียว
นะหางหางมันไฟ
เออเห็นไหม
ไม่กูคิดว่ามึงเขียนว่าไฟที่แปลว่าห้า
ไฟ งูเขียวหางไหมไงเออ
แต่คือผมอ่ะไม่เก่งภาษาอังกฤษอ่ะผมคิดว่าไฟอะไรเออผมไม่เก่ง
ไอ้เนี่ยไม่ไอ้เนี่ยนั่งอยู่ไอ้นั่งอยู่
เฮ้ยตากูดีเว้ยเพื่อน
อันนี้คือตาหลิกตอบถูกไปแล้วเพิ่มกติกาก็คือเดี๋ยวจะว่าแค่สิบวิเพราะฉะนั้นรอบนี้ใครมีตอบคนละสองทีนะใครตอบผิดโดน
เนี่ยใครตอบผิดเพิ่มอีกนิดนึง
สมมติห้าแล้วตอบผิดทีนึงก็เพิ่มไปหก
อ่าสามพยางค์
สามพยางค์โอเค
สามพยางค์
สามสองหนึ่งเริ่ม
ไม่ยากเชื่อกูอย่างนี้
ได้แต่กูว่าแต่กูรู้ไอ้บอสกูรู้เฮ้ยกูรู้คนกูรู้กูว่า
ไอ้เหี้ย
กูรู้
อะไรอ่ะพี่
ขอเติมนิดนึงได้ไหม
ไม่ได้พอแล้ว
ไม่แต่กูว่ากูรู้เว้ยแต่กูรู้ว่าเว้ยตอนคนเลือกกูรู้สามพยางค์ในใจกูขึ้นมาเลยสามพยางค์ในใจกู
เหรอ
เออถ้าถือรูปถ้าใช่กูรู้เลย
เป็นสัตว์เหรอครับเป็นสัตว์ใช่ไหม
เป็นสัตว์เป็นสัตว์มีปีก
โอเค
อยากรู้นะว่าคิดเหมือน
ไม่ต้องบอกว่าเป็นสัตว์มีปีกแบบ
ไม่ต้องมา
ไม่ต้องมาแล้ว
ห้ามพูด
เอามา
อ่าเนี่ย
กูเหี้ยอะไร
อะไรมันให้เวลา
มันจูเด็กตรงล่างอีกอะไรระยำ
มันให้เวลากูน้อยอ่ะมันรีบมันเร่งอ่ะ
มิกกี้เมาส์เปล่า
สามพยางค์
เฮ้ยไอ้แบงค์เชื่อกูเฮ้ยทุกคนเชื่อกูมันเป็นหนังฟอร์มยักษ์ที่
เออไอ้เดียว
เชื่อกูใช่
อะไร
กูตอบ
ต่อไปอะไรอะไรอะไร
โดนนะ
สามพยางค์
ยังไง
สามพยางค์ใช่ป่ะ
สามพยางค์
เข้ามีนะ
นานแล้วนะนานแล้ว
ก็อดซิลล่า
สัตว์มีปีกไอ้หน้าเหี้ย อันนี้ผิดแล้วผิดหนึ่งแล้วอ่ะยังไงเร็ว
สัตว์มีปีก
ไม่ถ้าตอบผิดคนละทีเอามาวาดเพิ่มได้อีกสิบวิไหม เออถ้าตอบผิดคนละทีเดี๋ยวมาวาดเพิ่มอีกสิบวิ
กูดูมันว่าไม่ใช่ตัว
อ่ะกูลองตอบมา นกพิราบ
เฮ้ย ไม่ใช่ล้ำกว่านั้นล้ำกว่านั้น
เฮ้ย
ไอ้เรืออะไรตอบ
นกกระยาง
ไม่ใช่ อ่ะเดี๋ยวมาวาดเพิ่มวาดเพิ่ม
ตัวไปตัวโง่
วาดเพิ่มวาดเพิ่ม
ไอ้เหี้ยคนไปหาตัวพามึง
วาดเพิ่มวาดเพิ่ม
เหี้ยคนไปว่าเหี้ยว่าไป
นกกระยางเฉย
มาที่ล่าหุ่นนกกระยาง
เอายังจำได้
นกกระยาง
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เมื่อกี้ใกล้แล้วนกพิราบใกล้แล้วกูละ เรื่องมึงเชื่อพี่พี่จะเอารอดได้
อ่ะเนี่ยง่ายเลย
เฮ้ยห้ามเขียน
อ้าวก็มันไม่ได้เขียนคำว่าไอ้นี่เลยนะไม่ได้เขียนคำว่านั่นเลยนะ
พี่ก็พูดแล้วว่าห้ามเขียน
ไม่แต่กติกาไม่ได้บอกว่าไอ้นี่
บอกตั้งแต่ต้นเกมว่าห้ามเขียน
เขียนไม่ได้
ไม่ได้
เอาเขียน
เขียนแม่เตรียมใครหน้าสัตว์
ก็พูดแล้วว่าห้ามเขียน
ใช่
เออ
ก็ยังเขียน
คืออะไรคืออะไรคืออะไร
นกฟีนิกซ์
นกฟินิกซ์
นกฟีนิกซ์
แล้วมึงว่าที่เลยใช่ฟินิกซ์คุยอะ
ไม่
ส่วนไหนที่มันเหมือนนกฟีนิกซ์เอามาดูดิ
มันให้เวลา
ไม่คือส่วนไหนที่มันเหมือนนกฟีนิกซ์ไอ้ที่นี่จู่เด็กปะเนี่ย
มันให้เวลากูน้อย
ไม่อันนี้คือ
กูรีบ
อันนี้คือหัวพี่
หัวอยู่ข้างบน
หัวอะไร
ก็นกฟีนิกซ์ตัวหัวใหญ่ไง
หัวจู่อ่ะไอ้เหี้ยกูยังไงก็จู่ ไอ้สองข้างไข่เออว่าอยากโดนทุกคลิปเลยเหรอไอ้ก๊อฟถามจริงวะ
กินทีเดียวห้าเม็ดเลยเหรอ
ใช่เลย
คิ้วเคี้ยวลูกอมพี่
ถามมาเปรี้ยวนิดเดียวโดนเลยนะครับคุณก๊อฟ
เออสักเท่าไหร่วะ
เอ้ยเดียวห้าเม็ดเลยครับคุณมาเชียร์
มึงจะบ้ามึงกินทีละเม็ด
กินได้กินได้
ได้
แล้วมันจะกินยังไงจะกินยังไง
ปากเคี้ยว
ละเม็ดอ่ะ
ก็เคี้ยวไปก็เอาเคี้ยวหมดดิก็เคี้ยวเบาๆดิ
เออเอาไป
ห้องน้
น้ำแตกเต็มปากไอ้สัตว์อย่างเปรี้ยว
เยอะแน่วะ ไอ้คนไม่อยากโดนลูกคลิป
เออว่า
ไอ้ก๊อฟเอ้ยหาตายหาแล้วมึงอ่ะครับผมก็วันนี้ก็เอาแบบว่าสนุกสนุกพอแล้วกันก็วันนี้นะครับก็เดี๋ยวจนกว่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะพูดไปเรื่อยนะครับแล้วเดี๋ยวหัวเอกก็จะปั่นไปเรื่อยจนกว่าผมพูดจบพูดจบเมื่อไหร่หัวเอกก็ค่อยหยุดปั่น
สาม
อ่าก็คือก็ง่ายๆก็วันนี้ก็ไงก็ถ้ามีกิริยามารยาทใดที่เกิดไม่เหมาะสมไม่ไม่สมควรก็กราบขอประทานอภัยแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเรื่องชื่อรายการ
ใช่ครับผมก็ฝากด้วยนะครับใครก็คิดออกหรือมีไอเดียเจ๋งๆเหมาะพวกเราสี่คน
อ่า
เราเป็นเงินรางวัลให้สามพันบาทไม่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 เหนื่อยฟรี
ถูกต้องและดาราแนวรุ่งคนใหม่ที่เข้าวงการกำลังจะเข้ามาเขย่าวงการ
ครับครับครับ
ใช่จะมาเขย่าวงการยูทูบ
ฝากฝากเนื้อฝากตัวไหนได้ไหม
ได้ได้เลยเชิญเลยครับ
อะไรเนี่ย
ขยับวงการจริงขยับวงการ
นี่แค่กำลังจะฝากช่องทางถึง
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ เทือน
ต้องไปนั่งเก้าอี้ต้องเอาเก้าอี้เร็วๆ
ไอ้ก็เก้าอี้
เร็วเร็ว
ไม่ได้กูจับแล้วปัดให้ดีกว่ามันมันปัดเองมันมันไอ้นี่มันมึนมาช่วยทิ้งถ้าช่วย
ไม่เอาฝั่งนี้ดีเลย
ก้ม
มามาต่อ
ไม่แก้ไม่แก้อย่าอย่าขออย่างเลย
ก็ฝากฝากติดตามด้วยเฮ้ยเร็วเร็ว
มึงแม่ขาเหี้ย
ก็มาเร็ว เร็ว
ต่อนะ นี่ต่อนะ
เอามาเริ่มใหม่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
หนึ่ง
แฮชแท็กออร่าครับ
สอง
ยังไงก็ฝากนะครับผมเจอกัน
สี่
หน้า
ไอ้แบงค์
ลุกขึ้นมาเลยก่อ
กูไม่ไหว
เป็นอะไรเพื่อนดูหักเหรอ
มันมึนหัว
นี่นี่ไอ้กอลุกขึ้นมา
ไอ้เหี้ยจะอ้วกเลย
พี่
เมา
บอกได้
แต่
เยอะ